สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ผมจะ มาทำเมนูปีกไก่ทอดเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่ผมจะเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือ วันนี้ผมจะใช้ กระดาษ เขาเรียกว่าอะไรนะกระดาษไขนะกระดาษไขเอาไว้รองทอดนะครับในหม้อทอดไร้น้ำมันเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่า non stick อันนี้ <laughs> อ่านไม่แน่ใจอ่านว่า parchment หรือเปล่า paper นะฮะ สามารถซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่หรือว่าร้าน Mr. DIY นี่ผมซื้อที่ Mr. DIY มาเลยนะ ใช้ Google Translate แปลคร่าวๆออกมา เขาก็จะบอกว่ามันสามารถทนได้ถึง 230 องศาเซลเซียสเลยนะครับ คือในแผ่นเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะแผ่นใหญ่ๆ แล้วผมก็ตัดให้มันไปขนาดพอดีกับก้นหม้อ ประมาณนี้ นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปหมักไก่กันดีกว่า เดี๋ยวจะลองจะยังไงผลออกมาจะเป็นยังไงจะไปดูกันนะครับ หมักไก่กันเนาะ อันนี้เป็นปีกกลางไก่ประมาณสัก10 ชิ้นนะครับ ประมาณ10 ชิ้น ตามสูตรผมเลยผมก็จะใส่เกลือประมาณสัก ประมาณนี้แหละ ประมาณครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสนะครับ ก็ประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะ น้ำปลานะครับ ประมาณ ช้อนครึ่งถึง2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะโรยพริกไทยไปนิดหน่อย ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะ ขยำให้มันเข้าๆกันนะ ใส่ถุงมือนิดนึง น้ำปลากลิ่นมันแรงครับ เดี๋ยวมันจะติดมือล้าง นานมากกว่าจะออก อยู่ในซอกเล็บ น้ำปลา ขออยู่ในซอกไม่บอกใคร <laughs> คลุกเคล้าให้แบบน้ำ ส่วนผสมมัน เคลือบให้หมดก็พอละ ไม่ต้องแบบ อะไรเยอะนะครับ หมักไว้อย่างเงี้ยเนาะประมาณสัก10 นาทีก็พอแล้วก็ไปใส่หม้อ อ่ะถ้าหมักโอเคแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็เอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เอาหม้อมาก่อน ทีนี้ผมก็จะเอากระดาษ ที่จริงเขาให้มาเป็นแผ่นใหญ่ๆยาวๆนะผมก็เลือกที่จะตัดให้มันพอดี สวยงามไว้ก่อนเน้นสวยงามอย่างเดียวผมอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็วางไก่เรียงนะครับ ผมว่าจะเอาอบสองด้านนะผมว่าจะเอาด้านที่มันเป็นหนังลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะวางด้านที่มัน เป็นเนื้ออย่างนี้ออกมาก่อนเนาะด้านในปีกไม่รู้เรียกยังไงในปีกนอกปีก หม้อนี้เป็นหม้ออะคอนาติกนะครับ ANAFY 6013นะความจุ6ลิตร เพราะฉะนั้นก็จะน่าจะใส่ได้เยอะอยู่ ไอสารที่เคลือบมาเนี่ยมันแบบ ลื่นนะเขาบอกว่ามันเป็นซิลิโคนที่เคลือบออกมาครับ เดี๋ยวขอดูกันเนาะ เหลืออีกชิ้นหนึ่งก็เน้นแถวกลางไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าลมส่วนใหญ่มันจะร้อนตรงกลาง มากที่สุด ประมาณนี้เลย โอเคเท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ชิ้น นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ ในเครื่องละ เดี๋ยวผมขอดูกันว่าเขาให้เมนูไก่มา เท่าไหร่ ไก่ เขาให้22 นาทีใช่ไหม ผมจะเอาแค่15 นาทีแล้วกันนะครับ อุณหภูมิสัก200โอเคผมจะเอาด้านนี้200 องศา15 นาทีก่อนนะ15 นาทีผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเอาด้านหนังขึ้นมาเนาะเดี๋ยวผมขอเอาไปกลับด้านก่อน กระดาษไขทำให้มันไม่ติดเลยนะไม่ติดแม้แต่นิดเดียว และแน่นอนต่อไปคงจะเป็นไอเทมหลักที่จะใช้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ครั้งที่ผ่านมาก่อนๆเราจะทาน้ำมันเนาะทาน้ำมันตรงหม้อแต่ว่า มันก็ยังมีติดอยู่บ้างนะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ลองใช้กระดาษ ไขเนี่ย ไม่ติดเลยนะครับทุกชิ้นเลยนะครับ อันนี้กลับด้าน ดูจากความสุกของมันเนี่ยเดี๋ยวจะ คำนวณเวลาดูว่าจะต้องใช้อีกกี่นาทีนะ โอเค ผมคาดว่าเราจะ ใช้200เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเอาอีกสัก15นาทีได้อยู่ไม่น่าจะไหม้แน่นอน สามารถเปิดดูได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ ตั้งไว้เท่าไหร่นะ15เนาะ ผ่านไป10นาทีนะครับผมคิดว่า มันน่าจะโอแล้วนะ นี่ พอแอบมาเปิดดูว่าโอ้โห น่าจะโอเคแล้วโอเคแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขยับ เครื่องไปทางนี้นิดนึงนะครับ นี่ โอเคละ คือถ้าปล่อยให้มัน มากไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป มันจะแห้งแบบแข็งๆเลยอ่ะ อันนี้ก็โอเคละ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับปีกไก่ทอดนะครับปีกไก่ทอด โดยใช้ กระดาษไขรองปรากฏว่ามันโอเคเลยต่อไปผมจะต้องใช้ตลอดนะครับเพราะว่าบางที ตัวเคลือบมันก็เอาไม่อยู่เนาะบางทีอาหารมันก็เหนียวนะฮะอันนี้ก็ใช้เวลา นะครับที่เห็นไปเนาะ ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับก็ยังมีเรื่องราวที่จะทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ เมนูอาหารอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ กินได้